พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายปกติแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นแล้วได้ติดตามพระองค์ไป พี่น้องสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงนะคะการอัศจรรย์เกิดขึ้นขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรานะคะความเชื่อของเราเป็นความเชื่อแบบไหนนะคะความเชื่อที่พระคัมภีร์พูดถึงคือความเชื่อที่จดจ่อที่พระเยซู เป็นความเชื่อที่มีต่อพระเยซูนะคะไม่ได้เป็นความเชื่อที่มีต่อสถานการณ์นะเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับการอัศจรรย์ทั้งหมดในพระคัมภีร์ คนที่หายตาบอด หูหนวก คนที่หายจากโรคเรื้อน คนที่ ถูกแบบผีเข้าแล้วก็ผีออกนะคะสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มาจากความเชื่อของผู้ที่ได้รับนะคะพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าคนเหล่านี้มาหาพระเยซูนะคะมาหาพระเยซูด้วยความหวัง แล้วเมื่อพบพระเยซูนะคะพระเยซูรักษาเขาเขาก็หาย เพราะฉะนั้นพระวจนะบอกว่านะคะก็ให้เป็นไปตามความเชื่อของท่าน พระเยซูสิ่งที่พระเยซูชมคนที่หายโรคนะว่า ความเชื่อของท่านมาก ท่านมีความเชื่อท่านจึงหายโรคนะคะเพราะฉะนั้นการที่หายโรคการที่ชีวิตของเราจะพบกับความอัศจรรย์เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์รอบนอกนะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้า แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเรานะคนเหล่านี้เชื่อว่าพระเยซูเป็นคำตอบ พระเยซูสามารถที่จะช่วยเขาได้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมีความเชื่อว่าทุกสถานการณ์ในชีวิตของพี่น้อง ทุกปัญหาของพี่น้อง พระเยซูช่วยเราได้นั้น มันจะเกิดขึ้นตามความเชื่อของเรานะพระเยซูจะบอกว่าเราว่าที่เจ้าพ้นจากสถานการณ์ที่แย่ เพราะเจ้าเชื่อนะเพราะเจ้าเชื่อว่าพระเยซูนั้นช่วยได้นะการที่เราจะมีชีวิตหลุดจากปัญหาอะไรก็ตามที่เราเขาเรียกว่าเราวนเวียนอยู่ในสิ่งนั้นนะคะสิ่งที่เรากังวลนะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นคำตอบและช่วยได้แค่นั้นเองนะคะแล้วเมื่อพี่น้องอธิษฐานต่อพระเจ้าก็ให้เชื่อพระองค์ว่าพระองค์จะช่วยแก้ปัญหาของพี่น้องนะคะเราทำยังไงเราขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้า เมื่อเราอธิษฐานเสร็จเราขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของลูก ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์มีคำตอบให้กับลูก ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์กำลังทำงานเพื่อเคลียร์ชีวิตของลูก ขอบคุณที่พระองค์ตอบคำอธิษฐานของลูกนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะตามความเชื่อของพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ